เพื่อไทยจ่อดึงสสอีสานนั่งกลาโหมแทนหลังโดนกลุ่มเสื้อแดงต่อต้านอย่างหนัก มีรายงานว่าการจัดสรรตำแหน่งต่างๆในคณะรัฐมนตรีหรือครม.ของรัฐบาลเพื่อไทยของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหรือโผครม.เศรษฐาหนึ่งใกล้ลงตัวแล้วโดยมีการปรับเปลี่ยนคนมานั่งเก้าอี้กระทรวงกลาโหมแทนหลังจากก่อนหน้านี้โดนกลุ่มเสื้อแดงต่อต้านอย่างหนักโดยล่าสุดโผครม.เศรษฐาหนึ่งนายปานปรีมหิทธานุกรได้นั่งเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขณะที่นายจักรพงษ์แสงมณีจะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเก้าอี้รัฐมนตรีที่แกนนำพรรคเพื่อไทยยังคงถกเถียงกันอย่างหนักก็คือเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งตอนนี้ปรากฏชื่อในทหารที่เกี่ยวพันกับเหตุการณ์สลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงในปี 2553 ทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงฐานเสียงสำคัญของพรรคเพื่อไทยไม่พอใจเป็นอย่างมากและต่อต้านอย่างหนักเบื้องต้นพรรคเพื่อไทยโดยแกนนำพรรคได้หารือกันว่าจะดึงสสพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่นี้แทนคาดว่าจะเป็นสสภาคอีสานที่อาจจะเข้ามารับตำแหน่งเพื่อช่วยลดกระแสต่อต้านของคนเสื้อแดง ขอขอบคุณสยามนิวส์